คนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Baby Palm อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปาล์มก็จะพาทุกคนไปแกะซองสุ่ม Peppa Pig ค่ะจะจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ปาล์มด้วยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าไปกันสุ่มก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ Peppa Pig นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไร ข้างในมันเป็นถุงซิปล็อกด้วยนะทุกคน เราจะหยิบออกมาทีละอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะที่ได้เป็นสีค่ะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ เป็นสีชมพู สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเหลือง เป็นสีเทียนนะคะทุกคน อืม อย่างที่สอง อันนี้มันคืออะไรคะ ใครบอกฉันได้บ้าง อะไรเนี่ย Peppa Pig มาดูอย่างต่อไป เป็น พวงกุญแจ Peppa Pig นะคะ ดูสิคะ น่ารักมากนะคะพวงกุญแจนะคะ น้องเป็นรูป Peppa Pig ตัวจิ๋วนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป อันต่อไปเป็นสายรัดข้อมือค่ะทุกคน เป็นรูปดอกไม้แล้วก็เขียนว่า Peppa นะคะ น่ารักแต่ฉันน่าจะใส่ได้แหละ โอ้ย น่ารักจัง มาดูชิ้นต่อไปกันเลยยูฮู โอ้ยน้องเป็นกระดาษอะ เอาออกมาหมดเลยนะ โอ้ยเราได้รูปมาเยอะมากเลยนะคะ เป็นรูป Peppa Pig หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้มาสิบใบนะคะ แล้วก็ได้เป็นสติกเกอร์ค่ะทุกคน เราจะมาลองระบายสีกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไประบายแล้วเอามาให้ดูนะทุกคน เราจะระบายเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นสีของเขาเลย แล้วก็ สีชมพูออกมาก่อนนะคะ แล้วก็มา ระบาย อืม สีเขาก็ใช้ง่ายอยู่นะ ค่อนข้างออกดีนะคะทุกคน เขาน่าจะให้สำหรับเด็กเล่นนะคะ สำหรับเด็กระบายสีอะไรอย่างนี้ ก็ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าบูทสีแดง ปึ๊บ แล้วก็แก้มสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ปาก จากนั้นก็ระบายหูด้วย ใช้สีเหลืองตกแต่งนะคะ นี่มันเป็นน้ำนะ จริงๆเราต้องระบายเป็นสี ฟ้าหรือว่าน้ำเงิน แต่ว่าแบบอยากให้มันน่ารักน่ารัก มุ้งมิ้งอะไรเงี้ย เสร็จร้อย เสร็จร้อย เรียบร้อย แล้วก็มาระบายอันนี้ข้างบน นิบ แล้วก็ตัว โอ ต้องเป็นสีชมพู ก็สุดท้ายเป็นสีชมพู ตัว เค เป็นสีแดงนะจ๊ะ ระบายเหมือนเด็กจริงอะ <laughs> I เป็นสีฟ้า N เป็นสีเหลือง ก็ลงชื่อไปด้วยนะคะว่า B B สีเหลืองมองไม่เห็นเลย Palm A L M เฮ้ย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ น่ารักใช่ไหมอ่ะ ก็มาติดสติกเกอร์นะคะ ติดเป็นอันไหนดีนะอ้อลูกผีเสื้อ หนึ่งตัว อุ้ย ติดตัวหน้า Peppa Pig แล้วก็ติดเป็น เอา Peppa Pig หนึ่งตัว เอาเป็นตัวสีขาวนะคะ ปกติไม่ค่อยได้ดูนะ ก็เลยไม่ค่อยรู้จักตัวละคร แล้วก็ติดเป็นรูปหัวใจ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของเรานะคะ สิ่งที่ได้จาก Peppa Pig ก็มี นี่นะคะ ที่สำหรับระบายสีสิบแผ่น แล้วก็มีสีให้สี่แท่ง มีพวงกุญแจ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ แล้วก็ wristband นะคะ แค่นี้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะเราเอาพวงกุญแจ Peppa Pig นะคะ มาใส่ในกุญแจบ้านค่ะ น่ารักมาก ดูสิ